ก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยววันนี้เรากันอยู่ที่ร้านเดชวัดด่านนะฮะเป็นร้านทำเบาะนะครับ วันนี้เราจะเอาเบาะ พี ซี เอ็กซ์ มาหุ้มใหม่นะฮะก็เอาทรงเดิม ก็เริ่ม นี่เจ้าของร้านนะครับ น่าจะชื่อณเดชน์นะ
<laughs> ครับผมครับ
เราที่แรกเราเข้ามาในซอยนะดีหน่อยเขาปิดดึกนะประมาณประมาณหกโมงกว่าละร้านพี่เขายังไม่ปิด
ครับ เนี่ย จะ แบบไหนจะเปลี่ยนหนังหรือว่า
จะเปลี่ยนหนัง
จะสับเบาะก็มีนะครับ ถ้าสับเปลี่ยนก็มี
อ๋อ ครับ
ครับผมอันนี้คือแบบเราปาดแต่งทรง
นี่
เรียบร้อย ครับผม ตัวนี้ ก็คือยกเปลี่ยนเลยก็อยู่ที่ห้าร้อยบาท
อ๋อนะ
ครับผม
ห้าร้อยใช่
ครับอันนี้คือแบบว่าจัดทรงเรียบร้อย มันจะนั่งดีกว่าตัวนี้
อ๋อแต่นี้
ครับผม
อันนี้เปลี่ยนดีกว่า ขอเบาะเดิม
ครับ อ่าอันนี้ก็เบาะเดิมเหมือนกันครับผม
อืม
เบาะเดิมเหมือนกันครับผม อ่า
เดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้า เอาทรงเนี้ย
อ่า
อยากได้ทรงตะเข็บของเขาแบบเนี้ย
อ่า
เดิมๆ
เดิมๆจะเป็นแบบไหนเป็นเป็นเป็นผ้าเดิมหรือว่ายังไงก็จะเย็บ
ผ้าผ้าผ้าแบบนี้ก็ อันนี้มัน
แต่ถ้าถ้าเย็บแบบนี้มันมันจะไม่ค่อยสวยนะ พูดตรงนะว่าหนึ่งคือเราเราเย็บพวกเนี้ยหนึ่งการใช้งานมันจะดีกว่า
เหรอครับ
ครับผม
เออเอา
นะก็อย่างเนี้ยมันก็แข็งโป๊กครับผมอันนี้ผมผมแนะนำนะอันนี้คือแบบว่าผมทำไว้แบบอย่างดีแบบสะดวกสบาย
เออ
ก็เปลี่ยนไปเลย
เอาเอาเอาอันเดิมนี้แหละ
ครับผม
ไม่รีบเท่าไหร่
ได้ครับผมแล้วแต่สะดวกหรือจะเอาแบบเดิมๆผ้าเดิมๆผ้า มากับรถ
ผ้าเดิมก็มีเหรอ
ผมก็มีผ้าเดิมๆมากับรถก็มีครับผม ครับผมที่แบบว่ามาจากศูนย์มาจากอะไรมันก็มี
อ๋อ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ เพราะว่า
ได้ครับผม ครับ
โอเคนะเดี๋ยวเราเลือกตัวนี้
ครับผม ครับผม
เอาผ้าเบาะตัวร้อยหกสิบมาใส่ อืม
โอเคมันจะสวยกว่า
ครับ
ครับผม
ตามนี้ จริงๆผมก็มีเบาะอีกอันหนึ่งนะ ตัวร้อยหกสิบ
อ๋อร้อยหกสิบกับร้อยตัวนี้ก็ใส่ด้วยกันได้ครับผม
เออ ใส่ด้วยกันได้
ผมผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องไปกลัวใครหรอก
แล้ว แล้วมันไอ้นี่ อะไรนะ มันสูง มัน มันสูงหน่อย อันนี้มันเบาะผมปาดมาแล้วหน่อยนึง
ครับผม
ผมก็ ไม่อยากไปปาดมันเสียดาย ก็เลยมาหุ้มเอาใหม่ดีกว่า
ครับผมได้ครับผมมาที่นี่ ไม่แพง
ครับ
ครับผม อ่าราคาคุยกันได้ครับผม
อืม อันนี้ผ้าใหม่ๆเลยใช่ไหม
อันนี้ผ้ามือหนึ่งครับผมที่ออกจากรถมา ผมก็จะเก็บไว้ให้พวกเอ่อร้านพวกรถมือสองเขาจะ
อืม อ่ะ เริ่มแล้ว
นี่ผ้าแท้ของมากับตัวรถ
อ่าครับ
ส่วนมากผมจะเก็บไว้ให้พวกรถ พวกร้านทำรถมือสองก็ส่วนใหญ่
อ๋อ รถมือสอง
ครับผม ครับผมถ้าเป็นรถมือสองเขาจะหาผ้า เดิมๆของมันเขาจะไม่ค่อยให้เราเย็บแบบ
อืม
ใหม่
คนเขาชอบเดิมๆใช่ไหม
เพราะว่าเนี่ย ครับ เพราะว่าพวกรถมือสองเขาจะเน้นกันผ้าเดิมก็ส่วนใหญ่
นี่มันนั่งแล้วมันเมื่อย แล้วมันก็ลื่นด้วย
โอเคลอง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 ดูตัวนี้ดูว่ามันจะ ที่อื่นเขาไม่แนะนำแต่มานี่ ผมบอกไว้เลยว่า ถ้า
สวย ใครเห็นก็นึกว่าบัวตัวร้อยหกสิบมั้ง เพราะผ้ามันตัวร้อยหกสิบ
มัน มันผ้าตัวตัวเดียวกันครับผมมันใส่ด้วยกันได้ครับ
แต่มัน อ่าแต่เบาะตัวเดียวกัน
ครับผม คือพูดง่ายๆว่า ถ้าเป็นเบาะ ตัวร้อยห้าสิบกับร้อยหกสิบจะใส่ด้วยกันได้ครับผม
ครับ
แต่ถ้าเป็นร้อยห้าสิบตัวเตาแก๊ส อีกตัวหนึ่งมันก็จะใส่ด้วยกันไม่ได้
ตัวแรกอะนะ
ครับ เพราะมันมีตัว ร้อยห้าสิบอย่าง พี ซี เอ็กซ์ มันก็มีหลากหลายว่า มันจะ
อืม เบาะมัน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 จะเปลี่ยนได้กี่ครั้งพี่
เบาะเหรอ
เออ
ก็ พูดตรงว่า อยู่ที่เราอะ
มันเพราะว่ามันยิงยิงยิงต่อไป
โอ้ไม่ไม่มีปัญหาครับผมมัน
ไม่มีปัญหาใช่ปะ
ไม่เกี่ยวกันครับผม
ลอกแล้วลอกอีกก็ได้ใช่ไหม
ครับผมเป็นสิบสิบครั้งยี่สิบครั้งก็แล้วแต่ครับถ้าเบาะมันไม่แตก
อ๋อ จนกว่ามันจะแตก
ครับผม ครับ อันนี้มันยิงยิงได้หมดครับ
ก็อันนี้ในในร้านนะ ผลงานนะครับ หน้าร้านก็มี นี่น่าจะเบาะเวฟ
สดๆนะครับ
อืม นี่โชว์หน้าร้าน มีโลโก้นะ เดชวัดด่าน ปกติปิดกี่ทุ่มอะพี่
สองทุ่มครับผม
ปิดสองทุ่มเนาะ
เปิดแปดโมงเช้าถึง สองทุ่มครับ
สองทุ่ม อืม ก็ใครเลิกงานก็มาได้เนาะ
ครับผม
เออ
ราคาไม่แพงคุยกันได้ครับผม
ราคาไม่ครับ ร้านมาก็ไม่ยากนะครับ อันนี้อยู่ในแถวแถวซอยวัดด่านที่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ด่านสำโรงยี่สิบสามครับผม
อ่า ด่านสำโรงซอยยี่สิบสามประมาณนี้ โอ้โหนี่ก็หกโมงกว่า
กลางซอยเลยครับเข้ามา
เออกลางซอย ก็ถ้าเข้ามาจากเส้นศรีนครินทร์ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะออกออกไปทาง
เส้นไหนครับ ครับผมเลยปั๊มน้ำมันมาหน่อยครับผม เลยปั๊มน้ำมันจัดโก้ปตทมา ประมาณ สองซอย ครับผม
โอ้ไปเสร็จแล้วนะครับ ไม่นาน สักสิบกว่านาทีมั้ง เสร็จแล้ว
ไม่เกินสิบห้านาทีครับ
ไม่เกินสิบห้านาที ขาน็อตสองตัวนะฮะ รับโอนไหมครับเนี่ย
ได้ครับผมโอนได้ครับผม
อ่า โอเค โอนก็ได้นะครับ ใครไม่พกเงินสดมา โอนได้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครไม่ไม่อยากอะไรนะ ไม่อยากซื้อเบาะใหม่นะ แต่อยากได้เบาะเดิม ติดหมวก ติดหมวก ครับ ใช้ผ้าเดิมนะ ของตัวรุ่นใหม่
ราคาไม่แพง
อ่าราคาไม่แพง แล้วก็นิ่มๆโอ้นิ่มอ่ะ
ครับลองได้ได้เลยครับ
โอเค อันนิ่มกว่าเดิมจริง โอเคนะครับ ก็หากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็มากันได้นะ เดชวัดด่านนะครับ
ครับผม
ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ